วันที่ เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้วันอังคาร ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีมะเสง วันนี้เป็นวันออกพรรษาค่ะ ใครไปทำบุญที่ไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาเล่าให้อาจารย์ฟังบ้างนะคะ แล้ววันนี้ก็ยังมีเทศกาลที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือบั้งไฟพญานาค ใครที่อยู่ในเขตแถวแนวชายแดนลุ่มแม่น้ำโขง อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยให้อาจารย์ฟังด้วยนะคะว่าปีนี้บั้งไฟขึ้นมากน้อยแค่ไหน ใครได้ไปดูกันมาบ้าง สำหรับสีมงคลวันนี้นะคะ ในเรื่องของโชคลาภเงินทอง ใช้สีส้ม สีแสด สีน้ำตาล หรือว่าสีอิฐ ซึ่งเป็นสีของดาวพฤหัสบดี ช่วงนี้สีของดาวพฤหัสบดีค่อนข้างเด่นนะคะ ถ้าใครมีก็เตรียมไว้หลายๆชุดก็ดีค่ะ สำหรับสีที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือสีเหลืองกับสีครีม ฝากกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อม ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดหัวใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง
อาจารย์จัดโปรแกรมเสริมดวงเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมนี้อาจารย์รวมไว้ให้หมดแล้วค่ะ มีทั้งการตรวจดวงชะตา วอลเปเปอร์องค์พระพิฆเนศ สีเสื้อมงคล ดาวเสวยอายุ และการแก้ดาวกาลีจรค่ะ ซึ่งเป็นของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะเพื่อให้ครอบคลุมทุกด้าน และเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาทางรายละเอียดนี้นะคะ